มาทุกคนเรามาเริ่มเล่นเกมนี้กัน โอ้ยเริ่มแบบไม่ได้บอกเลย นี่นี่นี่ไปกินไปกินไปกิน ไปกินสีนั้นก่อน นี่มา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 นี่อย่าหนีสิอย่าหนี ว้าย นี่อย่าหนีอย่าหนี ตอนนี้เราได้ที่หนึ่งแล้วทุกคน ที่หนึ่งที่หนึ่ง โอเค เย้534รอหมูก่อนอุ้ยโฆษณา ไม่รู้ว่าเราจะได้หมูหรือเปล่า อุ้ยได้ด้วย ได้หมูด้วย เรามาดูกันว่าในนี้ ทั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตัวไหนจะอ่อนที่สุด ลองหมูอยู่ อุ้ยหมูก็เร็วอยู่ อดอด หมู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  หลบสีม่วงเลยหลบสีม่วง หลบสีม่วงหมูหมูหมู นี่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 ได้ยังไง โอ้ เราต้องหลบที่สองนะ ตอนนี้ยังไม่ได้สักที่เลย ที่สามหลบด้วยโอ้ยที่สามมาใกล้เรามาก ที่สามอย่ามายุ่งกับฉัน เราได้ที่สามแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นที่หนึ่งแล้วนะ นี่ โอ้ยที่สองที่สอง อ่ะที่หนึ่งที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว ไปกินไอ้นู่นดีกว่า 170 สีเขียว กินเขียว มาแล้ว สวัสดี เด้อ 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 มา มา ฉันกินแค่พอกินนะ ไปหาสีดำก่อน สีดำ ดำ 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 อ้าย ไอ้ดำอย่าหนี ไอ้ดำ อุ้ย หมาป่า หมาป่า นี่ไงได้แล้ว